ในวันที่พระเวสสันดรประสูตินั้น ทรงได้ช้างเผือกขาวบริสุทธิ์ ที่แม่ช้างชาติฉัตรทันตะนำมาถวายไว้ในโรงช้าง ชาวสีพีขนานนามว่า ปัจจัยนาเคน ด้วยเป็นช้างมงคลที่แม้ขับขี่ไปในที่ใด ก็จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล กาลต่อมา เมื่อเมืองกริงคราชเกิดข้าวยากหมากแพง ด้วยฝนแล้งมิตกต้องตามฤดูกาล พระเจ้าคริงคราชมิอาจทรงแก้ไขได้ แม้จะรักษาอุโบสถศีลครบกำหนดเจ็ดวันแล้วก็ตาม จนต้องทรงแต่งตั้งพราหมณ์แปดคนไปทูลขอช้างปัจจัยนาเคนจากพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็ประทานให้ เป็นเหตุให้ชาวเมืองสีพีไม่พอใจ ถึงขั้นกราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัย ให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากบ้านเมืองไป พระเวสสันดรแม้จะประทานช้างปัจจัยนาเคนจนต้องถูกเนรเทศก็มิทรงย่อท้อที่จะบำเพ็ญทาน ยังทรงทูลขอโอกาสบริจาคทานครั้งใหญ่ที่เรียกว่า สัตตสดกมหาทาน ก่อนจะทรงจากไป ทรงให้พระนางมัทรีบริจาคทรัพย์ถวายแด่ผู้ทรงศีล และให้พระนางทรงอยู่บำรุงรักษาพระโอรสพระธิดา ทรงอนุญาตให้อภิเษกสมรสใหม่ได้ แต่พระนางมัทรีขอตามเสด็จไปพร้อมพระโอรสและพระธิดา และได้ทรงพรรณนาถึงความสวยงามและน่าทัศนาของป่าหิมพานต์